แคมรี่นะครับ ตัวนี้ขอบ สิบเจ็ด นะครับ เดิมลูกค้าจะใส่ขอบ สิบหก ตัวนี้อยู่นะครับ เป็น acv สี่สิบ นะนะครับ อันนี้คือล้อเก่าของลูกค้าเป็น camry ขอบ สิบหก นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวดูขอบ สิบหก ดูได้มีตัวเลขอยู่แล้วกันนะ สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก นะครับ ชัดเจนนะฮะ คราวนี้จะเปลี่ยนมาเป็นขอบ สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นล้อตัวใหม่ ตัวนี้จะเป็น acv เจ็ดสิบ นะครับ ไอ้ที่เลอะๆนี่เช็ดออกนะครับ ตัวใหม่นี่จะเป็น สองหนึ่งห้า ห้าห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับ นะฮะ ถ้าลูกค้าชอบล้อเดิม ป้ายแดงของแท้แบบเนี้ยนะครับ มาเปลี่ยนที่เราได้ เรารับเทิร์นของเก่าด้วย จ่ายเงินเพิ่มไม่เท่าไหร่นะครับ ก็หักลบกันนะครับ จ่ายเพิ่มน้อยนะฮะ ทุกอย่างไม่ต้องดัดแปลงเลยครับ ก็แค่ถอดของเก่าออกนะฮะ ถ่วงล้อใส่ของใหม่เข้าไป เป็นอันจบพิธี เพราะว่ามันตรงสเปค ตรงสเปคหมายถึง offset นะครับ นะฮะ offset อะไรมาตรง ตรงสเปคหมดเลยนะฮะ ก็ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแค่ขอบเป็นตัวท็อปยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงสนใจก็โทรสอบถามเราได้นะครับ สวัสดีครับ